ภาษาสวีเดน ถ้าเราอยากจะบอกว่า เดี๋ยวก็ชินเอง เดี๋ยวก็ปรับตัวได้เอง เราจะพูดแบบไหนดี เดี๋ยวครูบี่บี๋มาบอก สอง ประโยคนี้เลยค่ะ คนที่เพิ่งย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนอาจจะรู้สึกแปลกๆกับอุณหภูมิ หรือว่าสภาพอากาศประเทศสวีเดน แล้วอาจจะหนาวเกินไปร้อนเกินไป ก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าเดี๋ยวก็ปรับตัวได้เอง อันนี้นะคะเราจะใช้คำศัพท์ก็คือ anpassa sig เราก็สามารถพูดได้ว่า det kommer att anpassa sig det kommer att anpassa sig เดี๋ยวก็ชินเองเนี่ย ก็จะใช้ vänja sig vänja sig เช่น คนที่ย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนก็อาจจะไม่ชินกับบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวก็ชินนะ เดี๋ยวก็ชิน Det kommer att vänja sig Det kommer att vänja sig Det kommer att vänja sig เดี๋ยวก็ชินเองอะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden และถ้าใครอยากจะสั่งซื้อหนังสือของครูบี่บี๋ ตอนนี้นะคะมีอยู่ สาม เล่ม อันแรกเป็นประโยคแชทสำหรับคนที่กำลังพูดคุยคบหาประชาวสวีเดนอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะเขียนคุยกับเขายังไงจะแชทกับเขายังไงคะ หนังสือเล่มนี้ช่วยคุณได้ค่ะ ต่อไปหนังสือ หนึ่งพัน วลีและประโยคจะเป็นภาษาสวีเดนสำหรับคนที่เริ่มต้นหรือคนที่ไม่มีพื้นฐานภาษาสวีเดนเลย สามารถใช้ประโยคเหล่านี้ไปเป็น guideline เป็นคู่มือในการใช้พูดกับคนสวีเดนได้ และหนังสือพูด swedish ในชีวิตประจำวัน เป็นหนังสือที่คุณจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันใช้พูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน ครอบครัว และคนรอบข้างทั่วไปได้เลยมันเป็นการบอกความรู้สึกมีคำแสลงต่างๆ เยอะแยะ คุ้มแน่นอนค่ะ ทักที่ใต้โพสต์นี้ และเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ที่เดียวเท่านั้นนะคะ